เหมือนกันเห็นไหม เนี่ยเหมือนกัน คือเราก็ต้องทำความสะอาด อันนี้มันเป็นส่วนเกินแล้วตอนนี้มันเน่าเห็นไหมเนี่ยเป็นส่วนเกิน เราก็เอาออก เอามือนี้เข้าปากนะ เนี่ยนี่อีกนิดเดียวเลือดแล้วเนี่ย เห็นไหมมีรอยสีแดงเห็นไหมเนี่ยกดนิ่มๆแล้วถ้าเกิดมีดไปโดนนิดเดียวเนี่ยคือเลือด นี่เราเหมือนมันสเต็กอ่ะหั่นค่อยๆ รักษาความสะอาด อืมเหมือนเล็บขบใช่ ครับ ตรงนี้เราทำความสะอาดได้ง่ายไหมมันไม่มีอะไรปิดบัง ตัวนี้เป็นหน้าที่ ปรับองศาม้า เราไม่เราไม่ถูอย่างนี้ เราไม่ถูอย่างนี้ เราถูเสมอ นะ ถ้าเกิดเราถูไม่เสมอปุ๊บ ก็เหมือน เอ่อแก้วน้ำที่ตั้งนะมันมันเอียงข้างใช่ไหมพอใส่น้ำมัน มันไม่เก้าสิบมันไปเนี้ย ก็เลยมาเหมือนกัน บางทีช่างเองก็ทำพลาด เราสมมติสมมติ เราถนัดอีซ้ายช่างถนัดอีซ้ายเนี่ย คือคนซ้ายเนี่ย คนซ้ายเวลา เวลาจับมีดปุ๊บต้องหนักนี่ใช่ไหมพอหนักนี่ปุ๊บมันมีผล มีผลก็คือตรงเนี้ยมันจะสั้น แล้วตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีแรงใช่ไหมถูกป่ะ ไม่ค่อยมีแรงก็ไม่ค่อยทำกันตรงนี้ นี่คือความบกพร่องไง อันนี้ช่างนี่เล่าให้ฟัง ใช่ไหม นี่แต่เพราะว่าเรื่ององศาเรื่องสำคัญไง แนวม้า ดูม้ายืน ลักษณะนะ ต่อไปมันจะไปแบบนี้เลย
คือว่าถ้าหนูตะไบไว้ตะไบอย่างนี้แน่เลย
แต่ปุ๊บการยืนเนี่ย เวลายืนปุ๊บเราถ้าเกิดว่าตรงนี้ต่ำปุ๊บตรงนี้สูงปุ๊บเนี่ยขาม้าจะบิด ถูกป่ะ เดี๋ยวตัดเสมอแล้ว นะ เราเก็บเก็บส่วนที่แตกออก เห็นว่าเราตัดเล็บเราต้องมาตะไบเล็บเราเห็นไหม ยังไม่เนียนนี่แรก
ถ้าเป็นอย่างเราก็คง เปรี้ยว
บางทีอยากที่ยิงที่ยิงนี้คือจบแล้วนะสำหรับผมนะแต่บางคนบอกว่าอยากจะให้เล็บมันสวย ก็ตะไบตรงนี้ อ่ะ
เอ้ย เอ้ยทำไม
อย่างนี้เรียกท่าแตก